สวัสดีครับ มาดูน้องกล้วยหอมอาบน้ำตอนเช้าเสร็จแล้วครับ อาการก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้แดดออกครับผม กับเจ้ากล้วยหอมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ โยนผ้าให้คุณแม่นะครับ จอมป่วนครับจอมป่วน หนูจะกินหญ้าแล้ว นะครับ นะครับ จอมป่วนร่าเริงแต่เช้าครับวันนี้ ก็ไอ คันแล้วครับคันแล้วอาบน้ำเสร็จ นี่ มุมประจำครับมุมประจำ สี่ชั้นแล้วครับผม นี่ครับ นี่สี่ชั้นใช่ไหม สี่ชั้นใช่ไหมเอากล้วยหอมอยู่ไหม นะครับ ถูคอกเล่นนะครับผม ขัน ปีนแล้วครับปีนโชว์ FC แล้วครับ ดูความสนของเด็กน้อยครับ โอ้คุณแม่คือกินยังสั่น ดูเจ้ากล้วยหอมกินหญ้าครับกินหญ้า ทั้งกินทั้งเล่นนะครับผมกำลังหัดกินเนาะ ดูขาหลังครับขาหลัง หนูคันค่ะ โอ้ยคือหันดากมาสั่น นะครับกำลังหัดเคี้ยวหญ้าอยู่ครับ เริ่มอ้วนแล้วครับเริ่มอ้วนแล้วตุมุติมิ ครับ ตุ่มโนโนเริ่มหายแล้วนะครับผม น้องเริ่มมีเนื้อมีหนังนะ ดู ยาใบเดียวยังเคี้ยวไม่หมดนะครับเด้อ หัดกิน หัดกิน บ่ โอ้ปลูกหญ้าบนหลังแล้ว ไปบนสูง บนสูง คุณแม่กินอย่างเดียวครับผมคุณแม่ เจ้ากล้วยหอมครับ คัน คัน คันครับ อาบน้ำตอนเช้าครับ หลังจากฝนตกมา2 วันติดต่อกันครับ ดูครับ ถู อาการตอนเช้าๆครับผม วันนี้บรรยากาศสดใสครับ ท้องฟ้าโปร่ง บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวโยนหญ้าให้คุณแม่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วครับดู คุณแม่จะกินครับดูคุณลูกครับ กินคำใหญ่ครับ แม่ต้องหอบหนีแล้ว เจ้ากล้วยหอม แย่งแม่กินครับ อร่อยอร่อยอร่อย นี่ครับ เรียนรู้จากแม่ครับดู แม่หอบคำใหญ่เลยครับ เตะเตะเล่นเตะเล่น แม่บ่ได้กินแล้วบัดนี้ เอ๊ะเอ๊ะ นี่แน่ ไปเหยียบไว้แล้วแม่เครียดแล้วครับ แม่โมโหแม่โมโห เคี้ยวอยู่ครับผมเคี้ยวอยู่นะ กินด้วยเล่นด้วยครับ เดี๋ยวคุณแม่ดูอีกเคยดูครับไปเหยียบหญ้าไว้ เคยหากินหญ้าเป็นละจ้า แม่ไปกวนแม่อีกว่ะเดี๋ยวถือคตีอีกเด้ เอ๊ะ เอ๊ะ ครับพัฒนาการของน้อง ดีมากครับ วัยกำลังเรียนรู้ครับ ขั้นตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้เนาะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามช่องน้องกล้วยหอมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อควานด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผม